ตามโซ โอ้ย
อุ้ม
เอออุ้มไปไหนลูกไม่เอาหรอกยายร้อน มันร้อนมันแดดร้อนมากเราไม่ไป ถ้าเราจะไปเรา
โจมาหาน้องก่อน หาน้องก่อนนี่โจโจอยู่
โซมาหาน้องก่อนแล้วเตะเขาจักลูกกับสองลูก
จอดดีก่อนนี่หาน้องก่อนน้องโจโจอยู่นี่
ลูกที่สามผู้ใดเตะก่อน
มีอยู่เสือไปน้ำอยู่มันว่ามีน้ำมีแต่เศษเศษ อะโอ้ไปโจเด็ดน้ำน้องมากันอ่ะ
อุ้มเดียว
เด็ดน้ำน้องเด้อ
ไปไหน บ่ไปก็เล่นน้ำน้องอยู่นี่ละ
น้องซอยแตน
โอ้ไอโซไอโซเดินเห็นว่าน้องอีกลงน้ำเหรอไอโซ โซไปหาละโอ้ย อัน รองเท้ามาใส่ โอ้ผู้หนึ่งเป็นไหนล่ะผู้หนึ่งตื่นหมดทุกคนละค่ะตอนนี้ตื่นแล้ว ตื่นแล้วจ้า มัดผมทั้งคนให้แน่ผมยางออกโอ้ยตื่นแล้ว
ไหมดิ ยังไงของใครหล่นนี่ ไอ้โจอังจับเนี่ย น้องนอนก็ไม่
เอามันคือเตียงลงไปสั่นขาตั้งเขา พอมันมาจับขึ้นไหมเนี่ยพอ
ตั้งไว้
อ้าวรถผู้ใดอีกโอ้ลมแข็งมาเรียนแห้งแท้โอ้ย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 บอกแล้วเบาๆเนี่ยโอ้ยโอ้ย บอกเบาๆเนี่ย ไงง่องเลยพ่อใหญ่เอ้ย
อาจารย์
จ้า
กล้วย
โอ้กล้วยโอ้ยกล้วยไม่กล้วยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ตุ้ม
เออก็จมเลยแหละกล้วยกล้วยบ่ลืมเขา
ตุ้ม
จ้าจม
มาถ่ายรูปขนาดออกมาแต่คนจะเขา
น้องพลอยบอกว่าจมจมนะคะนี่
น้องพลอย อันนี้พลอยใช่ไหมคะ
พลอย
โอ้โน่นอันนี้
อ่ะดูดูนะดู
น้องเพลงหน่อยครับ รักบอกไม่จางแต่ตัวยายนั้นต้องห่างไกล
เออ
ฟังใจ
เออ
หลายปีผ่านไปยายยังคอยท่า
เออ
เราฟังเก่า
เออ
เคยบอกฮักรักแพงแก้วตา
นั่นนะ
วันนี้ยายหวนขึ้นมา
นั่น
อยากให้รู้ว่า ยายนี้ยังรักน้องพลอย
แอะ รักน้องเพชรน้องพลอยด้วย น้องเพชรด้วย
ร้องเพลงนี่เหรอ เมื่อกี้บ้านไปเตยบ้านเจ้าดิ
เออ
บ๊ายบาย
ยายเป็นญาติบ้านห้วยเตยนะคะ พอดีมาทำธุระก็เลยแวะเข้ามาหาหลาน
นึกว่าไม่อยู่บ้าน เดี๋ยววันหน้าจะมาใหม่แล้ว มาฝาก มาอยู่ขอนแก่นค่ะ
อันนี้ครูเปียนี่ นี่ยังไม่เป็นบ้าหลายเด้
บัวบัว คนชอบเสียงเพลงไม่ใช่ผีบ้านะคะ
น้องเป็นสาวไหน น้องเป็นสาว
คอนอะไรลูก
คอน
คอนอะไร คอนอะไร ร้องเพลงนำหนูมาได้ไหม กล่อม เพลงกล่อมไหม มานำรถไหม
เพลงนั่น อัน โอ้ แม่เนาะ โอ้ย ข่อยนอนว่าข่อยหาย ข่อยขึ้นกว่าข่อยอัน อยู่ไกลเนาะ เปียอยู่ขอนแก่นเด้
เด้
อยู่ใกล้บ้านหมู่เจ้าน่ะ
โอ้ อยู่
สอนอยู่ขอนแก่น
เด้
เออ แม่ขอนแก่น โอ้ย ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายยายก่อนลูก บ๊ายบาย
ถ่ายรูปคนสวยหน่อย
บ๊ายบายจ้า เออ นั่นน่ะ น่ะ
คนหล่อแนวมันพอจะน้อย
เออ
สั่งทำใจให้เหินห่าง สั่งมา
แม่จะร้องเพลงให้ลูกสาวจบจะเพลงไป
ฮะ
ร้องจบจนทั้งบ้านป้าเจ้าคือเราออกไอดอลไปเนาะ
เจ้
ร้องจบไปได้ทั้งเพลง
อะไรลูก อ๋อ มะขาม โอ้ย หล่าข่อยย่างเก็บมะขาม
ร้องเพลงม่วน
เพลงเพิ่นออกภาษาน้ำตาล้นน่ะ
เจ้ มะขามสุกกว่าต้นอีกไหม จ้า ได้ไงลูก จ้า
เมื่อใดของมาฝากกันเลย
เอามาจังไหน
จ้า นี่ไงลูก นี่ไง นี่ไง
มาแล้วนะ
เก็บมะขาม บ๊ายบาย ยายก่อน หวัดดีค่ะก่อน หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะก่อน ค่ะ <laughs> เออ